รู้ได้อย่างไรว่าสินค้าตัวอย่างฟรีที่เราขอใน TikTok Shop ทางร้านอนุมัติและส่งของมาให้เราแล้วเช็คตรงไหน วันนี้บีมีเทคนิคง่ายๆมาแชร์กันนะคะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบีที่ช่อง The Graph อีกแล้วนะคะ วันนี้บีก็จะมาตอบคำถามของเพื่อนหลายๆคนนะคะที่ถามเกี่ยวกับการขอสินค้าตัวอย่างฟรีใน TikTok เนาะรู้ได้อย่างไรนะคะว่าทางร้านเนี่ยส่งสินค้ามาให้แล้ว หรือเราได้รับการอนุมัติหรือเปล่า มีค่าใช้จ่ายไหมอะไรยังไงบ้างเนาะจริงๆบีทำคลิปไว้ละเอียดแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าหลายๆคนอาจจะยังงงเนาะวันนี้ก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมนะคะสำหรับใครที่เป็นครีเอเตอร์หรือสายรีวิวในช่อง TikTok นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยนะโอเคค่ะทุกคนมาแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามสำหรับหลายๆคนที่ถามเข้ามาเรื่องการขอสินค้าตัวอย่างฟรีนะคะ ว่ามีค่าใช้จ่ายหรือเปล่า ใครเป็นคนส่งให้เราและเราจะเช็คสถานะได้จากตรงไหน จริงๆทั้งหมดนี้นะคะมีในแอป TikTok เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้บีจะพามาดูแบบ step by step เลยนะว่าเราจะไปเช็คตรงไหนได้บ้างนะคะก่อนอื่นที่เราเข้ามาที่แอป TikTok ของเรานะคะแล้วก็เข้าตะกร้าตรงหน้า TikTok Shop นะคะ ใครที่ยังไม่เคยสมัครนะ เข้าไปดูใน playlist ช่อง YouTube ช่องนี้ได้นะคะบีบีสอนไว้แบบละเอียดเลยนะคะ การสมัคร TikTok Shop นะคะ การเพิ่มตะกร้าหรืออะไรก็ตามนะ มีสอนให้เพื่อนๆหมดแล้วค่ะ ลองเข้าไปดูกันนะคะ โอเค ก่อนอื่นให้เรากดตะกร้าได้เลยนะคะ ทุกคน เรากดเข้าสู่ได้เลยค่ะ หลังจากนี้เนี่ยเราจะเข้ามาสู่ที่ตลาดสินค้านะคะ เพื่อจะไปขอสินค้าตัวอย่างฟรีใช่ไหม อ่ากดได้เลยนะคะ หลังจากที่เราเข้าสู่ตลาดสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีสินค้าที่เขาให้ตัวอย่างฟรีและไม่ได้ให้ตัวอย่างฟรีนะ ซึ่งหน้าระบบ TikTok ก็จะบอกอยู่แล้วนะคะ ว่าร้านค้าไหนให้สินค้าตัวอย่างฟรีหรือร้านค้าไหนไม่ได้ให้เนาะไหนทุกคนจะสังเกตเห็นว่าคำว่าตัวอย่างฟรีจะขึ้นเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวหนังสือสีส้มๆตัวนี้คือคำว่าตัวอย่างฟรีนะคะ ตัวนี้คือทางร้านนะคะ มีนโยบายที่ให้สินค้าตัวอย่างฟรีกับครีเอเตอร์มารีวิวในช่องนะคะ แต่เงื่อนไขก็จะมีอยู่ว่าเมื่อเราขอสินค้าฟรีไป ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้นะคะ ขึ้นอยู่กับทางร้านอีกทีก็คือว่าเมื่อเราขอไปนะคะทางร้านต้องกด approve นะ เราถึงจะได้สินค้าตัวอย่างฟรีมา หากเขาไม่ได้กด approve ก็คือเราก็จะไม่ได้นั่นเองนะคะ เรามีหน้าที่ขอไปค่ะ แล้วทางร้านก็ approve มานะคะ และถ้าสมมติทางร้าน approve ปุ๊บนะคะ เขาก็จะมีหน้าที่ในการส่งสินค้าทั้งหมดมาให้เราแบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แต่บางร้านเนี่ยก็อาจจะมีเก็บปลายทาง อันนี้ก็แล้วแต่นะ เราคุยกับทางร้านได้เลยนะ แต่เท่าที่ผ่านมาที่บีเคยขอสินค้าตัวอย่างฟรีไป ไม่เคยมีค่าใช้จ่ายในการส่งหรืออะไรก็ตามนะ ทางร้านส่งมาให้ฟรีทั้งหมดเลยนะคะ สินค้าที่ส่งมาให้เรา เรารีวิวเราก็สามารถเก็บไว้ของเป็นของตัวเราได้เลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมใดๆนะ เพราะถือว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่ให้กับครีเอเตอร์เพื่อนำมารีวิวนั่นเองนะคะเหมือนสินค้าตัวอย่างที่ทางร้านมาให้ส่งมาให้เราเพื่อให้เราชิมอะค่ะเพื่อให้เราทำคลิปลงเนาะช่วยเขาขายสินค้าอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นการให้กันไปให้กันมานะ step ง่ายๆนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการสินค้าตัวนี้มารีวิวในช่องเรานะคะ เราก็แค่กดขอตัวอย่างฟรีค่ะทุกคนอ่ะกดเข้ามาดูนะคะ มันจะมีคำว่าอะไรบ้างนะเนี่ยค่ะคำว่าตัวอย่างฟรีนะคะให้เรากดตรงคำว่ารับเลยนะคะทุกคนก็จะมีหลายแบบตัวนี้ก็จะมีสินค้าประมาณ สามถึงสี่ ตัวนะอ่ะสมมติบีขอตัวนี้ละกันนะคะขอตัวอย่างฟรีนะคะ TikTok ก็จะพาเราเข้ามาสู่หน้านี้นะคะทุกคนว่าคุณต้องการขอสินค้าจากตัวนี้ใช่ไหมนะคะอ่ะถ้าสมมติใช่แล้วเราใส่ที่อยู่ต่างๆในการส่งสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็จะเตือนเรานิดนึงนะคะว่าให้คุณโพสต์วิดีโอเป็นไงคะหลังจากที่คุณได้สินค้ามาปุ๊บเนี่ยคุณต้องถ่ายคลิปวิดีโอลงช่องของคุณและแท็กสินค้านะติดตะกร้าของร้านค้านั่นเองนะคะก็คือต้องโพสต์วิดีโออย่างน้อยสามวันหรือไลฟ์สิบนาทีนะอ่ะให้เรากดโอเคนะคะแล้วก็ส่งและเพิ่มสินค้าได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นการจบ step ของการขอสินค้าตัวอย่างฟรีของเรานะคะทุกคนก็เข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ยค่ะทุกคนที่บีเคยบอกว่า status ของการขอสินค้าตัวอย่างฟรีนะคะในหลังบ้าน TikTok เนี่ยจะบอกอย่างชัดเจนนะเขาจะมี step นะหนึ่งคือส่งคำขอนะสองคือคำขอได้รับการอนุมัติจากผู้ขายนะสามคือกำลังจะส่งสินค้าสี่คือโพสต์วิดีโอหรือวิดีโอไลฟ์แล้วนะคะ step ตัวนี้นะคะเราต้องให้ครบทั้งสี่ตัวนะคะทุกคนถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยถือว่าเราไม่ผ่านนะคะแล้วก็ในอนาคตนะคะเราอาจจะมีโอกาสได้สินค้าจาก TikTok Shop น้อยลงนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ทำตามเงื่อนไขของเขานะคะแต่ถ้าเราถ่ายสินค้าไปแล้วนะคะลงคลิปไปแล้วนะคะเดี๋ยวระบบเขาก็จะมาตรวจสอบหลังบ้านเองค่ะหากเขาไม่ได้มาตรวจเนี่ยเราอาจจะต้องร้องขอไปเองนะคะก็คือทำยังไงก็ได้ให้ status มันผ่านนะใครที่ยังงงนะคะกดเข้าไปดูลิงก์นี้ได้นะบีมีสอนแบบละเอียดนะคะกว่าคลิปนี้เยอะเลยนะคะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่มาตอบคำถามสำหรับหลายๆคนที่ถามมานะคะโอเคค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็น status นะที่บีขอสินค้าไปแล้วใช่ไหมคะก็ทีนี้ก็คือว่าต้องไปดูที่ร้านค้าแล้วค่ะว่าเขาเนี่ยอนุมัติหรือเปล่านะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไม่อยากได้สินค้าตัวนี้แล้วนะเราก็กดเพิกถอนคำขอได้นะทุกคนก็จะไม่มีผลอะไรกับช่องของเราค่ะก็เป็นคือเหมือนเป็นการว่าเราขอยกเลิกนั่นแหละนะคะโอเคนะคะหลังจากที่เราส่งคำขอไปแล้วนะคะเราจะเช็คได้อย่างไรนะคะว่าร้านค้าเนี่ยส่งให้เราหรือเปล่าก็จะมีวิธีการเช็คอีกวิธีหนึ่งนะคะทุกคนก็คือว่ากดเข้ามาดูตรงกล่องข้อความนะคะทุกคนเราจะเห็นคำว่าการแจ้งเตือนของระบบนะคะทุกคนกดเข้ามาดูได้เลยเนี่ยค่ะการสร้างรายได้นะก็คือเป็น step ของการส่งคำขอตัวอย่างใช่ไหมคะเนี่ยกดเข้ามาดูได้นะคะก็จะไปที่หน้าเมื่อกี้ใช่ไหมคะเราก็จะมาดูได้นะคะว่าคำขอของเราได้รับการอนุมัติหรือเปล่านะคะกรณีที่เราได้รับการอนุมัติเนี่ยบางที TikTok ก็แจ้งเตือนนะคะทุกคนว่าเราได้รับแล้วนะซึ่งเขาก็จะมาแจ้งเราตรงกล่องข้อความตัวนี้เหมือนกันค่ะว่าทางผู้ขายอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็จะเป็น step ง่ายๆนะคะทุกคนที่เราเข้ามาเช็คได้นะคะสำหรับการยกเลิกคำขอนะก็จะขึ้นแบบนี้เหมือนกันอันนี้บีก็เคยยกเลิกไปนะก็จะขึ้นประมาณนี้ค่ะว่าเราได้ยกเลิกคำขอเรียบร้อยแล้วนะคะเหมือนเขาก็ขึ้น status เฉยๆค่ะว่าเรายกเลิกเนาะก็ไม่ได้มีผลอะไรนะคะอันนี้ก็จะเป็นกรณีที่สินค้าของเรานะคะได้รับการอนุมัตินะทุกคนนี่ก็จะเป็น step ที่บีบอกเมื่อกี้ใช่ไหมคะว่าเราจะต้องทำให้ครบทั้งหมดสี่ step นะคะหนึ่งคือส่งคำขอแล้วนะคำขอได้รับการอนุมัติจากผู้ขายแล้วนะคะกำลังจะส่งสินค้าเห็นไหมคะทุกคนถ้าสมมุติว่าเราได้รับการอนุมัติจากทางร้านค้าเนี่ยค่ะ step พวกนี้มันจะเลื่อนมาหมดเลยค่ะคือเราสามารถเช็คหลังบ้านได้เลยว่าทางร้านส่งสินค้ามาให้เราวันไหน ตอนนี้ถึงไหนแล้วใช่ไหมเราเช็คได้เลยนะคะกำลังจะส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หน้าที่ของเราคือตัวสุดท้ายนี้ค่ะคือโพสต์วิดีโอนะคะเนี่ยค่ะทุกคนก็คือว่าง่ายมากๆเลยค่ะ TikTok จะบอก step ทุกอย่างเลยนะคะให้เราเข้ามาเช็คได้เลยนะคะว่าเนี่ยค่ะเขาส่งให้เราเมื่อไหร่นะคะแล้วเขาก็จะมี step นะคะว่าทางร้านค้าส่งเมื่อไหร่นะคะรับอะไรยังไงบ้างเนาะสั่งซื้อวันไหนนะคะถึงเราวันไหนนะคะคือระบบหลังบ้าน TikTok เนี่ยดีมากๆเลยนะคะทุกคนทำให้เรารู้รายละเอียดทั้งหมดเลยนะเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นเคสที่เราถือว่าผ่านเงื่อนไขของการขอสินค้าตัวอย่างฟรีนะคือเราต้องขึ้น status แบบนี้นะคะทุกคนเราถึงจะสามารถปิดงานได้นะคะ เป็นไงบ้างคะกับเทคนิคง่ายที่บีมาแชร์วันนี้ไม่ยากเลยนะ ใครที่มีคำถามก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวบีจะเข้ามาตอบนะคะหวังว่าเทคนิควันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องบีไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ